และแน่นอนนะคะหลังจากที่ทางการแข่งขันมหกรรมซีเกมส์จบไปด้านด้านดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีค่ะผู้ว่าการกกท.ก็ได้กล่าวขอบคุณนักกีฬาไทยทุกคนนะคะหลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะจนทำให้ประเทศไทยของเราได้ครองสถิติเจ้าเหรียญทองเป็นครั้งที่สิบสี่ค่ะ ในการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่สามสิบสามนะคะอย่างที่บอกหลังจากเสร็จสิ้นลงความสำเร็จของทัพนักกีฬาไทยของเรานะคะคว้าเหรียญรางวัลนะคะสองร้อยสามสิบสามเหรียญทองหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เหรียญเงินและหนึ่งร้อยสิบสองเหรียญทองแดงค่ะซึ่งเป็นการครองตำแหน่งเจ้าเหรียญทองเป็นสมัยที่สิบสี่และสร้างสถิติใหม่ด้วยนะคะเป็นการคว้าเหรียญทองมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของซีเกมส์ซึ่งทำลายสถิติเดิมจากประเทศเวียดนามค่ะที่พวกเขาเคยทำไว้สองร้อยห้าเหรียญทองในซีเกมส์ครั้งที่สามสิบเอ็ดเมื่อปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะ โดยดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะได้เปิดเผยว่าผลงานของนักกีฬาไทยเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้หลายชนิดกีฬาทำผลงานได้ตามเป้าและเกินเป้าขณะที่บางชนิดกีฬาก็อาจจะทำผลงานต่ำกว่าเป้าซึ่งถือว่ามันเป็นเรื่องปกติพร้อมขอบคุณทางสมาคมกีฬาผู้ฝึกสอนและนักกีฬาทุกคนที่พร้อมทุ่มเทเต็มที่ทำให้การเป็นเจ้าภาพซีเกมครั้งนี้นะคะประสบความสำเร็จอย่างงดงามเลยบางสมาคมก็อาจจะได้เหรียญไม่มากนักแต่สามารถทำลายสถิติทำผลงานได้ดีขึ้น บางชนิดกีฬาก็มีนักกีฬาดาวรุ่งเกิดใหม่ขึ้นมา ซึ่งก็สามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคตเรื่องเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจเพราะการพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาในระยะยาวมีความสำคัญไม่แพ้กับจำนวนเหรียญรางวัล นอกจากนี้ยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะคะว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้ไทยเราเนี่ยคว้าเหรียญทองมากที่สุดในประวัติศาสตร์ซีเกมส์ครั้งนี้มาจากการบรรจุชนิดกีฬาสากลเป็นหลักซึ่งนักกีฬาไทยมีศักยภาพและความได้เปรียบในระดับอาเซียนมาอย่างต่อเนื่องจากผลงานในมหกรรมกีฬานานาชาติไม่ว่าจะเป็นเอเชียนเกมส์หรือโอลิมปิกเกมส์ รวมถึงการที่ซีเกมส์ครั้งนี้ก็มีชนิดกีฬาจำนวนมากนะคะรายการชิงเหรียญมากที่สุดด้วย ทั้งนี้ทางดร.ก้องศักดิ์ก็แสดงความเชื่อมั่นค่ะว่าสถิติเหรียญทองที่ประเทศไทยของเราทำไว้ในซีเกมส์ครั้งนี้ก็จะยังไม่ถูกทำลายง่ายๆอย่างน้อยๆเนี่ยต้องถัดออกไปสองครั้งนะคะได้แก่ซีเกมส์สองพันยี่สิบเจ็ดที่ประเทศมาเลเซียซีเกมส์สองพันยี่สิบเก้าที่ประเทศสิงคโปร์เนื่องจากว่าชนิดกีฬาและจำนวนเหรียญชิงชัยก็จะไม่มากเท่าครั้งนี้ นอกจากนี้ยังเปิดเผยความสำเร็จของการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่สามสิบสามของประเทศไทยด้วยค่ะว่าในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่สามสิบสามต้องขอบคุณนักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขันด้วยน้ำใจนักกีฬามีความมุ่งมั่นทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจอย่างเต็มความสามารถจนสามารถคว้าเหรียญรางวัลรวมได้มากที่สุดในประวัติการ เป็นการความภาคภูมิใจให้แก่ประเทศชาตินะคะและประชาชนชาวไทยด้วย พร้อมกันนี้ก็ยังต้องขอขอบคุณอาสาสมัครเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ดูแลนักกีฬาผู้ชม และก็สนับสนุนการดำเนินงานด้านต่างๆ ตลอดระยะเวลาการแข่งขันทำให้การแข่งขันในทุกรายการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีมาตรฐานและมีประสิทธิภาพ ผู้ว่าการกกทก็ยังกล่าวเพิ่มเติมค่ะว่าขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ของประเทศไทย ซึ่งก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะคะ ทั้งในด้านการจัดการ การอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมทั้งสื่อมวลชนทุกคนที่ให้ความร่วมมือในการประชาสัมพันธ์และรายงานข่าวการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง รวมถึงประชาชนชาวไทยทุกคนค่ะ ที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดี เข้าร่วมชมการแข่งขันทั้งในสนาม ตลอดจนผ่านสื่อต่างๆ รวมทั้งการถ่ายทอดสดที่ช่วยส่งกำลังใจให้แก่นักกีฬาและบุคลากรกีฬาของเราอย่างอบอุ่น และทำให้ความสำเร็จของการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม นี้ ยังเป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยในการจัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ และเป็นแรงผลักดันสำคัญในการพัฒนากีฬาไทยอย่างเป็นระบบและยั่งยืนต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ